ฝันแม่นใส่มาดาม
งวดวันที่ 16 ธันวาคม
ฮะ
863
2567 มีผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
863 โอ้ย
มันออก 00 เอา 097
ตัวเลข 3 หลัก ตรงกับหมายเลขที่ออกรางวัล
แม่น
โอ้ของมาดาม 792
3 ตรง จำนวน
มันสลับโต
863 มาดามฝันแม่นเด้อ
928 ฉบับค่ะ ได้แก่เลขรางวัลพิเศษ
เห็นบ่มาดามเลขบ้านมาดาม
863
แม่น
193 แต่ว่ากะ
000 000 000
บ่าวเฒ่าว่ากลับไปนำเลข 9เลข6โอ้ย
ถึงหมายเลข
โอ้ยเสียดาย
ถ้าเป็น893เนาะ
863 000 000
โอ้ย
เออเนาะ 93
927ค่ะ
เออท่านผู้ชม93มันดังดังคัก
แต่ลอตเตอรี่มันดังคัก
เอาพอสร้างไปไหนล่ะพอสร้าง
บุญ
พอสร้างอย่าฟ้าไปพอสร้างเดี๋ยวถามก่อน
ตายแล้ว
สามกับมาสองกับมา
แมน
โอ้
ของเข้าตก
ของไอ้
สลบ เบ้าเท่าได้ผู้เดียวว้า
ได้รางวัลเลขท้ายอยู่ครับท่านผู้ชมเลขท้าย 339
ได้สามตัว เออโอ้ยสลบ
อืม
วันแม่นอยู่ห่างบ่ได้เอาแม่เจเอาแต่ลอตเตอรี่
อืม บาท 863มาดามกับฝันแม่นอยู่ดีมาดามพันไปเน้นความฝัน
เอาไม่เฮาเนาะ เออแม่นล่าสุด
ล่าสุดเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถ
เออ รถ
นั่นก็เลยพันไปเอานั่น
แฟน รถแฟนเก่า
โอ้แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ว่ามาดามเขาแล้วเลขมาดามนะอืม
แม่นอยู่ เฮ้ยเนาะเสียดายเนาะมาดามไปไป
โอ้ยเลขฝันหกไอ้เขียนกันไว้ให้63ตรงๆ
ว่า
เออ
ได้เขียนอยู่แม่นบ่
เขียนไว้ FC อยู่นั่นแล้ว
เด้ สลบ
เอา เออ
บ่ได้เอา
ซื้อของผมเนี่ยไหน
หากระซื้อ37กระซื้อบ่ซื้อได้สาม
จังไหนเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
มาถึงสองถึงสามเนาะพอสร้างเนาะ
มาแต่เลขวิ่ง
มาแตะเลขเด่นเลขวิ่งท่านผู้ชม
ครับผม
สองมา21
ครับ
โอ้ยฝันคัก3993กลับหัวเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
โอ้
มาตรวจนะ
โอ
ครับหัวจน
้ 93ดังคัก
จะไปทิ้งไหนมาท่านนี่
กลับเป็น63เลยท่านผู้ชม
ครับผม
โอ้ยเออ
ใครอยู่ผมก็ไปกันอยู่ได้กันอยู่ไว้อยู่
กัน93ไม่ได้เลยกลับเป็น63
กลับเป็น63เลยแหล้ว
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจังมารับชมเบิ่งตองวด
ครับผม
นะครับว่าพอสังคมนะเพิ่นจะให้ตองวดเลยบอนะครับเพราะว่าหลังออกปุ๊บเพิ่นให้ปั๊บเลยบ่ต้องรอนะครับเลขเด่นถือว่าเดินดีโอ้ย2กับมา
ครับผม
9กับ7ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ3ถ้าเป็น893นี่ท่านผู้ชมโอ
9
้
9 7 8ก็อยู่ทั้งหน้าเบิด
โอ้ยเอา
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้
ครับผม
เดี๋ยวพอสังคมลอกจะฆ่าก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมา
ครับผม
ชมน้ำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าปิดสรุปว่ามีสำนักใดแน่นะครับโอ้เขาอ่อน <laughs> ได้แต่ไอ้เลขไทย339
ครับผม
ท่านผู้ชมได้แต่เลขไทย
อ่า
คู่หนึ่งสองใบเอาเดี๋ยวจะมาฟังพอสังคมนะครับไปสรุปให้ FC ก่อนนะครับว่าสำนักใดแน่นะครับเขาหลายสำนักอยู่ครับเอาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเอาท่านผู้ชมนะครับครูบาวัดป่านะครับโอ้นี่ครับ21เลยครูบาว่าให้เน้น2คู่นี่59กับ21 21เน้นล่างนะครับ21ตรงๆท่านผู้ชมพ่อช่างคมเขาชุด3ตัวเน้นนี่ครับ639 โอ้เหล็กเด่น2กับ3นะครับถ้าตัดเอาชุดนี้ก็ได้63
ค่ะ
นะครับ639นะครับแต่ว่าชุดที่จับคู่ให้บ่เขา นะครับท่านผู้ชม ปู่โนนสวรรค์ เน้น63 64มา63ตรงๆท่านผู้ชม63ตรงๆนับเลขวิ่ง3กับ1นี่ครับมา631กับมา21จับให้แต่31เข้า63ตรงๆท่านผู้ชม ดับเอาอยู่ปู่โนนสวรรค์ดับอยู่นะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าล่าง21ตรงๆนะครับล่าง21ตรงๆนะครับมาดามฝันแม่นนะครับ บ้านเลขที่มาดาม193เพิ่นว่าฝันว่าประตูรั้วบ้านเพิ่นล่มนะครับ บ้านเลขที่เพิ่น193ก็เลยเพิ่นว่ากัน9กับ6นั่นเด้อ
เพราะว่าเพิ่นว่ามันชอบจะกลับหัว
นะครับ กลับหัว
เก้าจะชอบกลับหัวเพิ่นว่า
แต่โค้งสุดท้ายแล้วมาเน้น735 แต่ว่าที่แรกเราเน้นให้1
ค่ะ
19กับ63 63ตรงๆนะครับ เพื่อนมาดามเลขวิ่งก็ถือว่าแม่น3เนาะมาตัวเด่นเพิ่นเลยแต่ว่าจับคู่ของเพื่อนมาดามบ่เข้า
ค่ะ บ่เข้าเนาะค่ะ
ตะเลข ปู72ปูว่าถ้าชุด4คู่นี่บ่เข้าจะมา32กับ 21มา21ตรงๆท่านผู้ชมปู72นะครับ
ค่ะ
ปูบน นะครับปูบนที่อยู่กุฏิใหม่ปู578
โอ้เข้า 63ตรงๆเลยเนาะ
เข้าตัวเน้นเลยเพิ่นว่าถ้ามัก93กับ63นะครับ63ตรงๆนะครับปูบน ที่ปูเพิ่นใหญ่มาอยู่เพิ่นไปอยู่วัดปู578ท่านผู้ชม สูตรทำเงินปูสายสูตรทำเงินปูสายตัด63ตรงๆนะครับวิ่ง2กับ1มานำกันพร้อมท่านผู้ชมเน้น63นี่ครับ63เพิ่นเน้น82นะครับตัวร่องคือ63กับ83ตัดให้เหลือแค่3คู่นะครับสูตรทำเงินปู่สายตัด นะครับพ่ออยากดังงวดที่3แล้ว
ค่ะงวดที่3 แล้ว
2 2 1 ตรงๆนะครับ
ค่ะ เพิ่นว่ามากก็มาตรงๆเลยเพิ่นว่า
เห็นไหมครับล็อก9คู่ตรงๆบนล่าง21ตรงๆนะครับ 21 ตรงๆปู72นี่ครับถ้าชุดบนนี่ครับปูจับสูตรนี้ก็จะเข้านี่ครับผม36
เอา งวดนี้ตามกันต่อเนาะค่ะ
63นะครับปู72อันนี้ที่ปูให้ต้องวดนะครับที่ปูให้ต้องวดปูว่าอันนี้ชุดล่างชุดบน ก็จะเป็นตัวนี้นะครับถ้าชุดเต็มปูจะมี36นำนะครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
นี่ครับ เดินดีทั้งปีนะครับตั้งแต่ปลายปีจนว่าสิ้นปี369มาทั้งปี63มานำกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกันงวดนี้เกือบ3ตัว นะครับสูตร ปู72อาจารย์สิงห์ ล่างมาตัวรอง21ตรงๆนะครับไปหาอาจารย์โค้งสุดท้ายนะครับชุดบนเห็นไหมครับก็ตรงกันที่21นะครับ21นะครับหลักร้อยอาจารย์สิงห์วาคู่หลักร้อยมา8 หลักร้อยก็แม่น
ค่ะนี่เด็ก มาแปด
นี่ครับจับให้8 2 5นะครับหลักร้อยมา8 2 1นี่ครับ21มาล่างตรงๆ
หลักร้อยก็แม่นนะคะ
ครับผมยายน้อยฝันว่าลูกสาวเสียชีวิตลูกสาวเกิดพ่อสอ เท่าไหร่ฮะ
พ.ศ. 36บ่
พศ
แม่นบ่ฮะ
36แมน
ค่ะ
อายุ31 32เพิ่นว่านี่อยู่ลูกสาวเกิดพศ 36 36 63นะครับ 36 63ยายน้อยฝันแม่นถือว่าฝันแม่นท่านมหาฝันเกี่ยวกับรถท่านมหาทะเบียน2512 ให้12มา21นะครับท่านมหาท่านผู้ชม
แม่นค่ะ 36 ปี พ.ศ. 36 ค่ะ ค่ะ
พี่กรองนะครับชุดบน21มาล่าง
มาอีกแล้ว
งวดที่แล้วให้ล่างไปบนบ่
แม่นค่ะให้ล่างไปบนบัดนี้งวดนี้ให้บนมาล่าง
งวดที่แล้วให้บนมาล่างคือกันงวดที่แล้วให้ 61 งวดที่ผ่านมา61มาล่างงวดนี้21มาล่างพี่กรอง
เออแม่นเนาะ ค่ะ งวดนี้ตามกันต่อเนาะค่ะ
นะครับ นี่ครับสูตรหลักร้อยหลักสิบเห็นไหมครับ10บน2หลักหน่วย อันนี้มาล่างครับ21มาล่างนะครับ เซียนดิน นะครับวิ่งบนวิ่ง3ก็ถือว่าแม่น นะครับผม วิ่งล่าง4กับ1นะครับให้12มา21ท่านผู้ชม มาตัวกลับนะครับก็ถือว่าเข่าท่านผู้ชมให้12มา21นะครับเซียน2ดาวนะครับวิ่งล่าง2กับ1มานำกันจับคู่บ่เข่างวดนี่ นะครับจับคู่บ่เข่านะครับล่าง1กับ2มาด้วยกัน นะครับปูสายตัดอันนี้ชุดบนชุดล่างตัด2 1ตัด1 2มา2 1แต่เป็นชุดบนนะครับชุดนี้ไม่เข้านะครับผมแม่เพชร221นะถ้าตัดกับเขาอยู่ด้วยครับชุดกันเนี่ย ชุดกันแม่เพชรนี่221นี่
ค่ะ เข้าตรงๆเลยนะคะ
บอแมนชุดเน้นครับมาตัวกัน นะครับพ่ออ้วนนะครับพ่ออ้วนมาเล็กวิ่งแม่นอีหลีมาทั้ง2มาทั้ง6นะครับจับคู่บ่เข่านะครับ2มา2 1 6มา6 3ปูอยู่วัดป่านะครับปูอยู่วัดป่าถ้าตัดของปูนี่ครับปูว่า3ตัว182นี่ครับท่านผู้ชมถ้าตัด2 1ก็จะปูว่าตัดแค่นี้ นะครับถ้าตัดเต็มชุดก็จะเข่าของปูอยู่นะครับผม
เข้าค่ะถ้าตัดเต็มชุด
ปูทุ่งฝน นะครับปูทุ่งฝนเลขติด3กับ6มาด้วยกัน นะครับเลขติด3กับ6เลขวิ่งเด่น2นะครับอันนี้ชุดที่ปูเขียนให้โค้งสุดท้าย
อันนี้เพิ่นว่าอยู่บนศาลาเพิ่นว่าบ่ต้องเว้าหลายเพิ่นว่า
ศาลาปู ว่าเลขนี้ได้มาจากศาลา120ถ้าตัดเห็นไหมครับ1221เลขวิ่งโอ้เสียดายเลขเด่นปูกับเด่นให้2นะครับเลขติด3กับ6มานำกันนะครับนี่ถ้าตัดเลขชุด3ตัวนี่เขา21นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออต้นเศรษฐีนะครับให้ต้องวด693โอ้มานำกันนะครับถ้าตัดกับ63แต่ว่า ปูว่า3กับ6มานำกัน มานำกันท่านผู้ชมปูได้จับให้แค่6ถ้ามา3ตัว693ปูไปเน้น93เอานะครับ ปูสายตัดนี่ครับนี่ชุดสรุปเห็นไหมครับเด่น2กับ1 2เด่นสัก2ครับ2กับ1มาด้วยกัน พระบทใหม่นะครับมาตาหลัก10บนมา6นะครับจับให้6 1 6 2 64 ขาด 63 นะครับ มาแต่หลัก 10 ท่านผู้ชมนะครับ วิ่งล่าง 2 นะครับ ปู่ 38 เน้นเลย
โอ้ ปู่ว่าดีบาง
สอง
ค่ะ ถ้าไม่ติด 2 บ่ได้เงิน
นี่ครับ หลัก 10 ล่างปู่มานำกัน
ค่ะ
1 กับ 2 ปู่เน้นคัก 2 นะครับ มาแต่หลัก 10 ชุดบนบ่เข้านะครับท่านผู้ชม
โอ้ เสียดายเนาะ
เอานะครับ ปู่ 40 นะครับ หลัก 10 บน 6 มาแต่หลัก 10 บน ชุดล่าง 10 ล่าง 6 กับ 3 แต่ว่านี่เป็นชุดล่างนะครับ หลัก 10 บนมา 6 อยู่ท่านผู้ชมนะครับ พ่อใหญ่ยาว
มาแต่เลขวิ่ง
มาแต่วิ่ง 2 ท่านผู้ชม เด่น 7 รอง 2 มาแต่ 2 ให้ 20 22 ขาด 21 พ่อทองเลื่อนนะครับ มาแต่หลักหน่วย 3 เอานะครับ
เนาะ
งวดนี้
ท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่ากับข้อ เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปหาพ่อช่างคม
ค่ะ
นะครับ เป็นกำลังใจครับ ดีใจครับผู้ถูกรางวัล
แม่นค่ะ ดีใจกับผู้
บ่าวเฒ่าก็ถูกเลขท้าย 3 ตัว แต่ว่ายังทันได้ตรวจรางวัลอื่นดอกท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ มีเข้ามีหลุด ดีใจครับผู้ถูกรางวัล
ค่ะ
นะครับ ผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้ต่อเข้าหลายสำนัก
สู้ต่อ เขาอู้
อู้ เข้าหลายสำนัก
เนาะ ป๊อด ย้ำให้คักแน่ ได้บ่าวเฒ่า 21 เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่า 4 ลงมาจากทางฟ้าเลย
ฟ้าผ่า
ลงมาทางล่างเลย
บาดนี้ เพิ่นว่า เสียง 21 เพิ่นว่า เสียงมาจากทางฟ้า เพิ่นว่า 4 ลงมาเลย เพิ่นว่า 21
ค่ะ
เข้าหลายสำนักอยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้ ท่านผู้ชม
จังใดเขาจะมีโอกาสได้อีก เอ้า จังใดก็ต้องได้อีกเนาะ ค่ะ ตามต่อ
เอา เดี๋ยวไปหาช่างคมกัน
ค่ะ
นะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่อยู่ท่านผู้ชม <laughs> ได้เลขท้าย 3 ตัว 2 ใบ
ค่ะ
พอได้ทำบุญ ก็จะทำบุญหมดละครับนี่ ท่านผู้ชม ทำบุญ
เพิ่นมักทำบุญ
ได้มากก็จะทำบุญหมด
บุญต่อ
นะครับ บุญ บุญต่อบุญ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวไปหาช่างคม
ค่ะ
ไปเบิ่งนำกัน
ไปนำกันเลยค่ะ
ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม